เมาฉ่ำยำบันเทิง
งานเข้ากันกันตถาวรอย่างจังเลยค่ะกับประเด็นร้อนๆพอเห็นสามีเจอเหตุการณ์แบบนี้ภรรยาอย่างสาวพลอยอัยดาก็ไม่ขออยู่เฉยขอมาเมนให้กำลังใจสามีบ้างแต่ดูเหมือนว่ายิ่งคอมเมนต์ก็ยิ่งทำให้ชาวเน็ตเดือดมากกว่าเดิมค่ะ ช่วงนี้วงการบันเทิงระส่ำระสายมีดราม่าไม่แผ่วเลยค่ะหลังจากมีประเด็นฮอตๆอย่าง The Icon Group ธุรกิจขายตรงชื่อดังที่พบว่ามีคนในวงการบันเทิงเข้าไปพัวพันกันเพียบรวมถึงพิธีกรคนดังเบอร์ต้นของวงการอย่างกันกันตถาวรที่ค่อนข้างโดนโจมตีอย่างหนักไม่น้อยพอหลังจากที่ตกเป็นกระแสร้อนของสังคมหนุ่มกันก็ไม่เพิกเฉยออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวว่าเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจและความรับผิดชอบตนขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรและพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อความถูกต้องในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเรื่องนี้ทาง Workpoint Entertainment ต้นสังกัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเช่นเดียวกันค่ะออกแถลงการอย่างเป็นทางการซึ่งก็มีใจความเดียวกันว่าทางบริษัทขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการของกันกันตถาวรจนกว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวต่อไปเรียกได้ว่างานเข้าหนุ่มกันหนักหน่วงจริงๆค่ะช่วงนี้ทางเพื่อนและพี่น้องในวงการบันเทิงต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มกันอย่างล้นหลามรวมถึงสาวพลอยอัยดาภรรยาสาวสุดสวยของกันกันตถาวรที่คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาให้กำลังใจสามีบน ไอ จี ด้วยการพิมพ์อีโมจิรัวๆทั้งเป็นอีโมจิหน้าเศร้าหัวใจสีขาวและพนมมือน่าเห็นใจไม่น้อยเลยค่ะแต่ดูเหมือนว่ายิ่งเคลื่อนไหวก็ยิ่งเกิดกระแสตีกลับค่ะเพื่อนพี่น้องคนไหนที่เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มกันก็โดนทัวร์ลงจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากแต่สาวพลอยจะโดนหนักหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นภรรยาต้องบอกว่าใต้คอมเมนต์ของเธอมีคนตอบกลับเกือบร้อยค่ะแต่ละคอมเมนต์นั้นเดือดสุดๆทั้งบอกว่ามีสติครับน่าจะเกิดกับครอบครัวของคุณบ้างนะครับบางก็พูดแรงค่ะบอกว่าแม้เธอเองก็ใช่ย่อยเป็น downline ชักชวนให้คนร่วมลงทุนไม่ต่างจากแฟนของเธอหรอกครับซึ่งก็เป็นคนชักชวนให้มาลงทุนตอนชักชวนก็ร่าเริงบนความสุขของคนอื่นตอนโดนสาวตัวก็ร้องไห้มีดราม่าหนักขนาดนี้บางคนก็เลยไม่พลาดตามไปส่อง ไอ จี สาวพลอยดูบ้างค่ะแล้วก็พบว่าสาวพลอยเพิ่งจะมีข่าวดีได้รับรางวัลจากการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของตัวเองด้วยโดยสาวพลอยก็ได้โพสต์บน ไอ จี ว่าขอบคุณสำหรับรางวัลเกียรติยศและความสำเร็จรางวัลสาขา Star Business รางวัลนี้ถือเป็นรางวัลที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการเล็กๆ เอส เอ็ม อี อย่างเราขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ไว้วางใจร้านของเรามาตลอด แปด ปีนะคะพวกเราจะไม่หยุดพัฒนาแล้วก็จะดูแลลูกค้าที่น่ารักของเราต่อไปนะคะแน่นอนค่ะว่ารถทัวร์ตามมาจอดถึง ไอ จี สาวพลอยท่ามกลางคอมเมนต์อวยความสวยความเก่งและแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลของสาวพลอยแล้วก็มีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์แหวกแทรกขึ้นมาไม่น้อยเลยค่ะต่างพากันตั้งคำถามถึงเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้ที่ได้รับรางวัลอีกด้วย ล่าสุดเพจอรรถรสก็ได้ขุดโพสต์เก่าของสาวพลอยมาให้ชมกันค่ะ เป็นโพสต์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีการขายคอร์สเรียนยิง ad และสร้างเพจในราคา เก้าสิบแปด บาท จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อย บาท ราคาถูกขนาดนี้ก็เลยมีลูกเพจหลายคน ทักมาบอกว่าตัวเองลงเรียนคอร์สเพราะโพสต์นี้เลย ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าคอร์สสอนออนไลน์นี้จะเชื่อมโยงกับดราม่าปัจจุบันหรือเปล่า ซึ่งขณะนี้ทั้งสาวพลอยและหนุ่มกันก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆค่ะ เรื่องนี้หลายคนก็ยังคงให้ความสนใจอยู่นะคะ ส่วนบทสรุปของประเด็นร้อนสุดฮอตในครั้งนี้จะเป็นยังไง ต้องรอให้ทั้งสองคนออกมาชี้แจงด้วยตัวเองจะดีที่สุดค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ